เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ เครื่องมือของเหรียญ ASX ของ Axie Infinity ซึ่งเป็นเครือข่ายโรนิน ยืนยันผู้ใช้โครงการ Play to Earn สามารถเข้าถึงสินเชื่อได้ โดยตรง จากกระเป๋าเงินของพวกเขาตามประกาศฟีเจอร์นี้พร้อมใช้งานหลังจากความร่วมมือกับเครือข่าย Metaland ทางออกจากภัยพิบัติที่เป็นไปได้ Metaland เป็นพันธมิตรชั้นนำที่ช่วยให้ ASX สามารถยืนทรัพย์สินในเกมหรือ NFT ของตนได้ เครือข่ายโรนินซึ่งเป็นเจ้าของ Sky Mavis ตั้งข้อสังเกตว่าผู้เล่น ASX สามารถเข้าถึงสภาพคล่องในขณะที่ใช้ NFT ค้ำประกัน ทวีตอย่างเป็นทางการชี้ให้เห็นว่า ตอนนี้ใครก็ตามที่สามารถเข้าถึงสภาพคล่องจะได้รับผลตอบแทนจาก Axie และสามารถใช้เครือข่ายโรนินได้ในอนาคต ผู้เล่นจะสามารถเล่น NFT ของตนได้ เมื่อได้รับหลักประกัน นี่อาจเป็นความคิดริเริ่มที่น่ายินดีสำหรับผู้ถือ ASX ที่รอดพ้นจากช่วงเวลาที่ยากลำบากจากการถูกทอดทิ้งในปีที่แล้ว ในช่วงเวลานี้ระบบนิเวศเกมของ ASX ซึ่งครั้งหนึ่งเคยดึงดูด กลายเป็นเงาของตัวมันเอง จากภาค NFT ที่เติบโตมาจากระยะหนึ่ง กลายเป็นจุดที่ไม่สนใจจากชุมชนในวงกว้าง อย่างไรก็ตามการตื่นตัวอีกครั้งใน ASX นอกเหนือจากมูลค่าที่เพิ่มขึ้น 67% ใน 30 วันที่ผ่านมา ตั้งแต่ต้นปีมีหลายวันที่ปริมาณ NFT ทะลุ 1 ล้านดอลลาร์ เมื่อโรนินได้ข่าวเกี่ยวกับหุ้นส่วน Metaland ปริมาณการซื้อขาย NFT ของ ASX พุ่งสูงสุดในปี 2023 ในช่วงเวลาดังกล่าวปริมาณการซื้อขายอยู่ที่ 1.91 ล้านดอลลาร์ ASX จะกลับมาในเกมได้หรือไม่ นอกจากการพัฒนาแล้วอเล็กซานเดอร์ เลโอนาร์ด ลาเซน CEO ของ Axie Infinity ยอมรับว่า โครงการนี้กำลังดำเนินการปล่อยสินเชื่อ NFT ของตนมาเป็นระยะเวลานานแล้ว มีรายงานว่าผู้ร่วมก่อตั้งเครือข่ายกำลังมองหาทางเลือกในการปลดล็อกสภาพคล่อง เมื่อภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว ASX จะดึงดูดใจนักลงทุนมากขึ้นหรือไม่ จากข้อมูลเซนติเมนต์การเติบโตของเครือข่าย Axie Infinity ไม่สอดคล้องกับการเพิ่มขึ้น การเติบโตของเครือข่ายวัดการยอมรับของผู้ใช้และแสดงจำนวนที่อยู่ใหม่ที่สร้างขึ้นในแต่ละวัน ในขณะนี้เมตริกลดลงเหลือ 37 ซึ่งบ่งชี้ถึงแรงฉุดลดลง แม้ว่าจะมีหนามทิ่มแทงหลายครั้งก็ตาม อย่างไรก็ตามใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ASX ยังเพิ่มขึ้น หมายความว่ามีการปรับปรุงการทำธุรกรรมเฉพาะบนเครือข่าย